สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะจ๊ะ ใครก็ตามที่เข้ามาเจอทิพย์นะคะ คุณต้องยิ้มสนุกสนานเบิกบานไปกับทิพย์นะคะ
ยิ้มสนุกสนานเบิกบาน
แชร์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 ค่ะนะคะ ต้องช่วยกันแชร์นะคะ เพราะวันนี้เราออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆ ส่งรอยยิ้มความสนุกสนาน เราต้องแบ่งปันคนอื่นเช่นเดียวกัน
เรามารักกัน
เสือจะไม่ต้องเชื่อเรื่องข่าวลือ
แต่ว่าที่ใจน้องคืออันนี้อย่างเดียวที่จะตามมาตื้อยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้ไม่ต้องการแค่นี้จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้
นะคะสนุกสนานสร้างความเบิกบานให้กับตัวเองเนาะ
ช่างหน้ามองไม่อยากละสายตาเวลาเธอยิ้มไม่ช่างสะกดใจขอไปไกลได้ไหมไม่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีแม่กันและอยากเห็นเธอดวงใจในหูในตาพี่แทบจะเป็นบ้าตาย
อย่าคิดเยอะนะคะเนาะอย่างที่บอกเนาะเอาเวลามาสร้างความสุขให้กับตัวเองดีกว่า
แล้วมัน
สวรรค์
กันและยาและกันและกันเรามารัก
กันได้หรือเปล่า
เสือเธอไม่ต้องเชื่อในข่าวลือแต่ว่าที่ใจน้องคืออันนี้อย่างเดียวที่ตามมาตื้อยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้ไม่ต้องการแค่นี้จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้
ซ้ายหนึ่งที วันนี้คุณยิ้มสนุกสนานให้กับตัวเองแล้วหรือยังนะคะ หาบางช่วงเวลานะ มาผลิตคลื่นอารมณ์แบบนี้ให้กับตัวเอง แค่คุณมาเจอทิป ถ้าเกิดคุณสนุกสนานไปกับทิปนะ คุณก็ได้ไปแล้วหลายนาทีนะ หลายนาทีคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆได้นะคะ
เจ้าชู้พอได้เธอรู้ไม่ต้องการแค่นี้จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้
สนุกสนานเบิกบานไม่ต้องแคร์นะคะ ว่าใครจะมองคุณว่าอย่างไร เขาจะมองว่าเราบ้า เขาจะมองว่าเราประสาทไม่ดีก็เรื่องของเขานะคะ เพราะวันนี้นะคะ เราลุกขึ้นมาบ้าในความสุขของเรา เราลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของเรา ใครเขาอยากจะจมปักอยู่กับความเครียดความทุกข์เรื่องของเขา ตอนนี้รู้อย่างเดียวค่ะว่าเรากำลังสร้างชีวิตของเรา
เธอเป็นใครมาจากไหนไม่ต้องบอกรู้ไหมว่าพี่คนถูกใจไม่ได้หลอก
ใช่ไหมไม่ต้องแคร์ใครทั้งนั้นเพราะเนี่ยมันคือชีวิตของเรา
เวลาเธอ on the floor แล้วมัน
มาสนุกสนานยิ้มเบิกบานไปกับทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชยุพินอ้าวสนุกไปกับทิพย์ด้วย
ที่พร้อมจะดี
<laughs> ยิ้มเยอะๆนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะไม่เขาเรียกอะไรไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่าเราเราสนุก
แล้วมันชื่น
จะ40แล้วไง <laughs> ใช่ไหม40ก็จริงนะจ๊ะแต่ว่าจิตใต้สำนึกของเราเขาแค่5ขวบ
เล่นเยอะที่ตามมาตียอมรับไปได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันตั้งใจดีจะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ดูที่ที่หนูใจให้ น้องนั้นมีใจก็ยกให้ไปทันที ใจผมรัก
นะยิ้มบ่อยๆนะยิ่งยิ้มหน้าเรามันจะยิ่งเด็กนะคะนะอย่าไม่ต้องกลัวบางคนบอกโอ้พี่ยิ้มบ่อยอย่าตีนกาขึ้นปล่อยให้มันขึ้นไปเหอะเพราะอะไรเพราะนั่นมันคือหลักฐาน <laughs> หลักฐานของความสนุกสนานนะคะนะดีกว่าเขาเรียกไปนั่งทุกข์นั่งเครียดจริงไหม มาส่งรอยยิ้มให้คนอื่นดีกว่า
จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ดูที่ที่หนูใจให้
<laughs> ใช่ใช่ใช่กระชากไว้ <laughs> เออ วันหลังทิปเข้าไปดูนะต้องเต้นให้ทิปดูด้วยนะ <laughs> โอเคพอเพลงเดียวพอนะ เราเปิดแบบ non stop ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะสนุกกันเอง <laughs> สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้เนาะกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้ววันนี้อาจจะมาเย็นนิดนึงนะตอนแรกตัดสินใจนะคะว่าเอ้ยจะไปตลาดนัดจะไปหาอะไรกินแต่เผอิญเชื่อไหมพอจับมอไซค์ปุ๊บ ฝนลงเม็ด <laughs> แสดงว่าเขาไม่อยากให้เราไปโอเคงั้นเราก็ไม่ไปนะ <laughs> ได้นี่คือถ้าเกิดทิพย์เข้าไปดูจะเต้นใช่ไหมจะเต้นให้ทิพย์ดูใช่ไหม <laughs> นะบอกแล้วเนาะอายุมันเป็นเพียงตัวเลขแต่จิตใต้สำนึกของเราเขาแค่5ขวบวันนี้ถ้าอยากเรียกความโชคดีดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคุณต้องมีอารมณ์สนุกสนานเบิกบานนะใครจะว่าเราบ้าใครจะว่าเราประสาทเรื่องของเขาอันนั้นคือชีวิตของเขาอารมณ์ของเขาความคิดของเขาเราไม่ยุ่ง <laughs> นั่นมันคือชีวิตของเราแต่เรากำลังยุ่งในส่วนที่เป็นลูกของเราเท่านั้นนะคะเนาะเหมือนกันเวลาเราออกมาแบ่งปันเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าคิดเยอะเพราะวันนี้เรารู้แค่ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งใจทำเรากำลังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนแค่นั้นจบนะคะนะอย่าคิดเยอะมาที่เป็นใครมาจากไหนขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะทิพย์โนอดีตสาวโรงงาน19ปีนะคะก่อนจะผันอาชีพตัวเองเนาะมาเป็นช่างตัดผมชายทำไปได้แค่ 5-6 เดือนเนาะทิพย์ก็เจอกับโควิดสวัสดีค่ะโค้ชหญิงนะคะทิพย์ก็เจอกับโควิดค่ะนะแต่ว่าเราไม่เอาเวลาไปนั่งประสาทเสีย <laughs> เราไม่เอาเวลาไปนั่งประสาทเสียแต่เราเริ่มคิดเฮ้ยเราจะทำยังไงดีวิกฤตมันมาพร้อมกับโอกาสทิพย์ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไลฟ์สดเนาะแล้วเขาสวยมากเลยเนาะโอ้โหเขาเต้นแบบเป็นบ้าเป็นบอเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เขามาลุกขึ้นมาเต้นแบบนี้ เขาไม่อายเหรอ บางทีมาย้อนคิดนะเฮ้ยขนาดเขารวยขนาดนี้เขายังเต้นแบบไม่อายเลยแล้วเราวันนี้เรามีอะไรเราสู้อะไรเขาได้สวยก็สวยไม่เท่าเขาใช่ไหมรวยก็รวยไม่เท่าเขาแล้วทำไมยังต้องอายนะมันเริ่มทำให้เราเริ่มมีความคิดเปิดความคิดบางอย่างว่าวันนี้อยากจะรอดก็ต้องทำอะไรเพิ่มมันเริ่มมองหาว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรบ้างทีเนี้ยเราไปสะดุดคำพูดของเขาสวัสดีค่ะพี่ไวโพสนะว่าเฮ้ยวันนี้ เขาเนี่ยจากคนที่แบบว่า ติดลบนะติดลบแต่เขาสามารถรอดได้ด้วยการลุกขึ้นมาทำออนไลน์มันเลยเริ่มเปิดนะเปิดสมองเปิดความคิดของเราว่าวันนี้อยากรอดใช่ไหมเราต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำออนไลน์นะคะไม่เคยเข้ามาสัมผัสเลยนะคะ <laughs> ได้ไอหมด จริงๆเนาะคือวันนี้เราเนี่ยที่เราทำใครจะว่าเราก็ช่างเรารู้แค่ว่าวันนี้เรากำลังรับผิดชอบชีวิตตัวเองถูกไหมเช่นเดียวกันวันที่ทิพย์ลุกขึ้นมาทำ พี่สาวก็ไม่ได้เห็นด้วยว่านะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้โอเคกับสิ่งที่เราทำถูกป่ะแต่ทิพย์ก็เอ้ยปล่อยเข้าไปความคิดเรากับเขามันต่างกันทางเลือกของเรากับเขามันต่างกันเพราะอะไรคะเพราะวันนี้ทิพย์กำลังเลือกอาชีพที่อยู่ในเทรนด์อยู่ในยุคนี้เขาชอบวิธีแบบเดิมๆก็เรื่องของเขานะทิพย์บอกตัวเองเลยโอเคถ้าเขาชอบแบบเดิมก็เรื่องของเขาไปส่วนทิพย์เฮ้ยทิพย์จะเลือกธุรกิจที่อยู่ในยุคนี้นะแล้วสามารถเนี่ยเห็นไหม นั่งไลฟ์สดอยู่กับบ้านฝนตกเห็นไหมนี่ข้างนอกฝนตกอยู่ก็ยังคงทำได้เห็นไหม วันนี้ถ้าเราเรียกอะไรแล้วมันต้องเลือกให้ถูกทางด้วยใช่ไหมมันต้องเลือกให้อยู่ในยุคด้วยถ้าเราแบบไปทำแบบเดิมๆเราไม่รอดเช่นเดียวกันวันนี้ในการลุกขึ้นมาออนไลน์นะคะเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรมันก็มีเทคนิคบางอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้และศึกษากันไปไม่ใช่มาถึงปุ๊บคิดว่าจะสำเร็จเลยมันก็ไม่ใช่มันจะต้องมีการยืนระยะเวลาด้วยเนาะทั้งการเรียนรู้การลงมือทำนะรอคอยความสำเร็จนะคะ ได้โหน่ารักมากนะคะแวะมาให้กำลังใจกันโอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะทิปเล็กก็เลยเขาเรียกอะไรอ่ะในเมื่อเราเข้ามาในโลกออนไลน์ก็มีเทคนิคดีๆนะคะเทคนิคดีๆเกี่ยวกับโลกออนไลน์เอามาฝากกันเนาะมันอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันอาจจะไม่ได้อย่างที่ทิปบอกเนาะคุณอาจจะเคยฟังมาบ้างคุณอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างหรือทำอยู่แล้วก็ถือว่าดีไปนะก็จงทำต่อไปเนาะเราไปเจอมานะเราไปเจอแบบครูโค้ชคนนั้นคนนี้ที่เขาออกมาสอนนะเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์เราก็เลยเอามาฝากกันนะคะนะเพราะฉะนั้นทิพย์กำลังจะบอกว่า <laughs> วันนี้การที่ทิพย์ออกมาไลฟ์สดเนาะการที่ออกมาแบ่งปันนะทิพย์ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรทิพย์ไม่ได้ไปคิดอะไรที่มันยุ่งยากบางคนคิดเยอะค่ะตอนแรกเลยเนาะหลายๆคนที่แบบเคยพูดกับทิพย์คิดเยอะไม่รู้จะพูดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้จบมาน้อยโอ้โหสารพัดแต่ทิพย์จะบอกว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของคุณสามารถเอามาทำได้หมดเลยอย่าคิดเยอะเมื่อไหร่ที่คุณคิดเยอะคุณจะไม่ลงมือทำแล้วพอคนลงมือทำคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่โอเคมันไม่ perfect มันไม่ดีมากพอในความรู้สึกคุณเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะนะคะคิดให้มันน้อยๆเข้าไว้คิดให้น้อยสนุกให้เยอะแล้วคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมาทำน่ะคุณจะมีความสุขกับมันไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ว่าใครนะคะเขาจะรู้สึกอะไรกับคุณรู้แค่ว่าวันนี้คุณมีความสุขในการทำเป็นพอนะมาวันนี้เนาะมีเทคนิคดีๆนะคะว่าวันนี้นะ3เทคนิคที่ทำให้คนที่แบบเขาเพิ่งมาเจอเรานะที่ไม่ได้รู้จักเราเลยรู้สึกชอบเรานะรู้สึกว่าเขาชอบเราเพราะอะไรวันนี้การที่เราขึ้นมาบนโลกออนไลน์แน่นอนเราจะต้องเขาเรียกอะไรเราจะต้องทำให้คนเนี่ยรู้จักเรารักเรานะเพราะฉะนั้นเนาะมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรามาฝากกันข้อแรก วันนี้การที่จะทำให้คนที่ไม่รู้จักนะเขาชอบเรารักเราชอบเรารักเรานั่นก็คือคุณต้องออกมาเอาหน้าอันสวยสดงดงามคุณออกมาให้เขาเห็นบ่อยๆนะเป็นการโปรโมตตัวเองโฆษณาตัวเองให้เขาเห็นบ่อยๆ เขาจะได้จำคุณได้นะคะโดยเฉพาะการไลฟ์สดหรือการทำคลิปการไลฟ์สดมันจะมีข้อดีคือเขาจะสัมผัสได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเป็นคนที่แบบสนุกสนานเฮฮายิ้มง่ายไหมแบบเป็นบุคลิกเป็นตัวตนของเราและมันเป็นการโปรโมทโดยที่ไม่ต้องเสียรายได้ไม่ใช่อะไรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะแล้วยิ่งออกมาบ่อยทีซ้ำบ่อยทีซ้ำเขาจะจดจำคุณง่ายนะคะเมื่อเขาจดจำคุณได้เฮ้ยคนนี้มาอีกแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรมันเหมือนเพื่อนนะมันเหมือนเพื่อนเหมือนคนรู้จักในโลกออนไลน์แล้วเขาจะรู้สึกว่าสนิทกับเราไปโดยปริยายโดยที่เขาเน่ะไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นไลฟ์สดนะคะจำเป็นมากซึ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรที่มันเป็นอะไรที่หลายๆคนยังไม่กล้าทำนะคะในไอ้ไลฟ์สดเนี่ยแรกๆทิปก็เป็น อายกลัวนะไม่รู้จะพูดอะไร เขาเรียกอะไรกลัวว่าสิ่งที่ออกมาเฮ้ยมันจะไม่เป็นประโยชน์กับใครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าความรู้ที่เรามีมันแบบ มันเป็นเรื่องง่ายเกินไปไหมมันไม่ใช่เป็นแบบคนอื่นจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมนั่นคือสิ่งที่เราคิดและเราให้คำตอบกับตัวเองจนไม่ลุกขึ้นมาทำนะจนกลัวอยู่อย่างนั้นแต่วันนี้ทิพย์อยากจะให้คุณเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าวันนี้ถ้าคุณรู้แล้วเอ้ยการที่เราออกมาไลฟ์สดคือเราออกมาสร้างตัวตนเราต้องทำเราต้องทำแล้ววันนี้การที่เราออกมานะคะเราอย่าไปคิดว่าเราสอนใครเราออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆแม้สิ่งนั้นอาจครึ่งที่คุณรู้ทิพย์ไม่รู้ก็ได้จริงไหมคุณอาจจะเก่งด้านนั้นแต่คุณไม่ได้เก่งเหมือนทิพย์ สิ่งที่คุณเก่งคุณออกมาแบ่งปันมันอาจจะไปทำให้ใครบางคนนำเทคนิคนี้ไปใช้นะหรืออาจจะเขาเรียกอะไรอย่างบางคนทำขนมเป็นเฮ้ยแต่คนเขาไม่ทำไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอาเทคนิคของคุณไปลองทำแล้วไปขายเกิดรายได้เห็นไหมมันก็มีประโยชน์กับเขานะมันอย่าคิดเยอะนะคะในสิ่งที่คุณทำสวัสดีค่ะแม่ดาลี่นะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะออกมาทำเลยค่ะออกมาพูดออกมาบอกออกมาส่งต่อเรื่องราวดีๆอะไรก็ได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะหรือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบคุณรู้คุณรู้เอาออกมาแบ่งปันนะยิ่งคุณแบ่งปันนั่นคือคุณเอาหน้าคุณออกนอกกล้องบ่อยที่สุดบ่อยๆบ่อยๆทีๆซ้ำๆคนเขาจะเริ่มจำเริ่มเห็นคุณเริ่มรู้จักกับคุณแล้วเขาจะซึมซับความเป็นตัวคุณโดยเฉพาะวันนี้ยิ่งเราเข้ามาในโลกออนไลน์เขายิ่งเห็นเรามากเท่าไหร่มันยิ่งดีนะมันยิ่งดีนะนี่คือเทคนิคข้อแรกนะคะเทคนิคข้อ2วันนี้เมื่อคุณออกหน้ากล้องคุณต้องเป็นคนหนึ่งที่ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเข้าไปแรกๆมันอาจจะไม่กล้านะคะมันเป็นเรื่องปกติเพราะเราขึ้นมาทำใหม่ๆถูกไหมมันขึ้นมาทำใหม่ๆบอกจะยิ้มทีก็ยังไม่กล้าจะมาให้มาเล่นมุกเล่นอะไรนะอย่างตัวทิพย์ทำยังไงแน่นอนค่ะตอนที่ออกมาเนาะเนื่องจากเราเป็นคนหน้านิ่งนะเราเป็นคนหน้านิ่งเวลาเรานั่งนิ่งปุ๊บบางคนไม่กล้าเข้ามาทักเลยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนอารมณ์ไม่ดีนะคะในพอเราเข้ามาเนาะพอเราเริ่มเข้ามาที่จะไลฟ์สดเนาะทิปเริ่มปรับตัวเองนะคะทิปก็จะดูตัวเองไปด้วยนะพูดไปด้วยดูตัวเองไปด้วยดูองค์ประกอบไปด้วยว่าเฮ้ยทิปยิ้มหรือเปล่าเราหน้าบึ้งไปไหมเราแบบสนุกสนานเฮฮาไปหรือเปล่าเพราะวันนี้ เราให้ความรู้สึกกับตัวเองว่าวันนี้เราออกมาคุยกับเพื่อนนะเราออกมาคุยกับเพื่อนเราออกมาคุยกับคนที่รู้จักวันนี้เราแค่มาคุยสนทนากันฉันไม่ได้ออกมาแบ่งปันนะ คุณคิดแบบนี้หรือเปล่านะคะนะคิดอย่างนี้หรือเปล่านะคะที่คิดแบบนี้เนาะตอนแรกอ่ะมันเครียดมันเครียดเหมือนกันที่จะออกมาพูดแต่พอเราใส่ความรู้สึกนี้ให้กับตัวเองเฮ้ยวันนี้ฉันออกมาคุยกับคนรู้จักเฮ้ยฉันออกมาคุยกับเพื่อนมันก็จะเริ่มผ่อนคลายสนุกสนานเบิกบานเฮฮาไปด้วยแล้วเราก็สำรวจหน้าตัวเองไปด้วยเพราะวันนี้ใครๆก็อยากเจอคนยิ้มแย้มแจ่มใสถูกไหมถ้าวันนี้ทิพย์ออกมาแบบบึ้งๆตึงๆโอ้โหหน้านิ้วคิ้วขมวดคุณอยากจะดูทิพย์ไหมนะ <laughs> ใช่นะคะยิ้มบ่อยๆยิ่งยิ้มแล้วคนที่เขาเห็นเรานะเขาจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของความสุขเขาจะรู้สึกอยากดูเราเขาจะรู้สึกเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มาอีกแล้วเอ้ยผู้หญิงคนนี้เขายิ้มแย้มดีเฮ้ยเขาดูน่ารักนะเอ้ยฉันอยากจะเข้ามาดูเขาเพราะอะไรคะเพราะเมื่อเราส่งนะเราส่งอารมณ์ของความสุขสนุกสนานเบิกบานออกไปเขาจะรับรู้โดยที่แบบ เขาไม่ต้องมานั่งบอกเราเขาไม่ต้องมาแสดงออกอะไรหรอกแต่เขาจะตามดูเรา <laughs> นะเขาจะตามดูเราโดยที่แบบเขาเรียกอะไรเขาเองก็ไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเขาว่าเหมือนเริ่มชอบเราแล้วนะเขาเริ่มอยากที่จะติดตามเราแล้วแต่วันนี้เราเองต้องฝึกด้วยนะเราฝึกด้วยอย่างทิพย์นี่ก็จะหัดพูดยิ้มไปยิ้มไปพูดไปใส่รอยยิ้มเพิ่มเข้าไปเยอะๆนะจากเพื่อน เพื่อนบางคนที่เขาเคยเห็นเราในมุมเดิมๆ เขาเห็นเราแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยทิพย์แกเดี๋ยวนี้แกยิ้มเก่งขึ้นเนาะแกพูดเก่งขึ้นเนาะแกเปลี่ยนไปว่ะแกไม่เหมือนเดิมว่ะเนี่ยมันคือสิ่งที่เราทำเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราออกมาทำมันเป็นการแสดงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะที่บอกก่อนนะอย่ารู้สึกแบบนั้นเด็ดขาดถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นคุณจะไม่รู้สึกแบบเขาเรียกว่าจะทำได้แป๊บเดียวมันเพราะมันเป็นการฝืนความรู้สึกแต่สำหรับทิปที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แต่มันเป็นการหล่อหลอมไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆทีละนิดจนแบบเฮ้ยมันเป็นไปแล้วอ่ะมันเป็นไปแล้วแม้แต่ว่าบางทีพูดโทรศัพท์กับเพื่อน ไม่ได้ออกมาเขาเรียกอะไรไม่ได้เปิดวิดีโอคอลด้วยซ้ำแต่เราก็เหมือนพูดไปยิ้มไปมันคือมันติดเป็นนิสัยไปแล้วถามว่าข้อดีคือมันทำให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่แบบอารมณ์ดียิ้มง่ายยิ้มเก่งมากขึ้นนะคะมันเกิดจากการที่เราฝึกเนาะจากถ้าเกิดใครมาเจอทิปเวอร์ชันนี้บอกเลยนะนึกไม่ออกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนแกตอนแกหน้าบึ้งมันเป็นยังไง <laughs> ใช่ไหม แกหน้าบึ้งมันจะเป็นยังไงเพราะอะไรคะเพราะ คุณคือหนึ่งคนที่เริ่มหลงเสน่ห์หลงรอยยิ้มของเราแล้วถูกไหมเพราะอะไรเพราะคุณเข้ามาเจอทิปคุณจะเจอรอยยิ้มแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ยิ้มง่ายคนนี้แบบอารมณ์ดีเฮ้ยฉันอยากเห็นแบบนี้นะวันนี้โลกเราเนาะมันเครียดมันตึงมันเป็นปัญหาเยอะแยะมากมายพอแล้ววันนี้ช่องของเราจงสร้างช่องของเราให้มันเป็นช่องของความสุขช่องของความรู้ช่องของแบบเขาเรียกอะไรมีแต่สิ่งดีๆมีกัลยาณมิตรดีๆดีกว่าใช่ไหมจะมานั่งหน้านิ้วคิ้วกันหมดทำไมเนาะไม่มีใครเขาอยากจะมาดูแล้วบางคนชีวิตเขาเศร้ารันทดพอแล้ว นะอย่าไปซ้ำเติมให้เขาอีกแล้วเวลาออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะสิ่งที่แบบทำให้รู้สึกเฮ้ยเขามีกำลังใจดีกว่านะแล้วเขาจะรักคุณนะแล้วเขาจะรักคุณเขาจะชอบคุณเขาจะติดตามคุณนะเทคนิคที่3นะคะวันนี้ การออกมาแบ่งปันพูดด้วยภาษาที่มันฟังแล้วเข้าใจง่ายค่ะนะคุณไม่ต้องไปทับศัพท์อะไรมากคุณไม่ต้องแบบทำให้มันดูแบบโอ้โหเหมือนเขาเรียกนะอยากจะดูอินเตอร์หรือ professional อะไรเงี้ยคือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เอาภาษาบ้านๆเอาภาษาบ้านๆที่เราสื่อสารออกไปแล้วแล้วเขาเข้าใจเราง่ายดีกว่านะอย่าไปพูดอะไรให้มันยุ่งยากมากความนะบางคนเขาเรียกอะไรบางคนเนาะอันนี้ทิพย์ไม่ได้ว่าเนาะทิพย์มึงบอกเนาะว่าบางทีทิพย์ไปดูครูโค้ชบางคนอะ อังกฤษคำไทยคำคือโอเคฉันจบแค่ม.6 <laughs> นะฉันจบแค่ม.6 ฉันแปลไม่ออกฉันไม่รู้ความหมายฉันไม่ลึกซึ้งในคำคำนั้นบางครั้งมันแล้วมันไม่เข้าใจไงนะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้แล้วไงอะจบม.6 แล้วไงนะคะวันนี้แค่สื่อสารง่ายๆว่าวันนี้บางคนนะ บางคนต่อให้จบปริญญามา คุณเคยเจอไหม ทำไมคนคนนี้ฟังไม่รู้เรื่องวะ เคยเจอไหมคะเฮ้ยคนคนนี้ฟังแล้วพูดไม่รู้เรื่องอะนั่นแหละบางคนใช้ศัพท์สูงเกินนะใช้ศัพท์สูงเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำให้คนที่เขาเห็นเราแล้วรู้สึกเฮ้ยเขาชอบเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอภาษาที่สื่อสารควรใช้เป็นภาษาง่ายๆนะจะเป็นภาษาทางร่างกายมือไม้อะไรก็เรื่องของคุณนะคะเอาอะไรก็ได้ที่แบบให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาฟังแล้วแบบเขาเข้าใจอ่ะเขาเก็ตในสิ่งที่เราพูดดีกว่าไหมดีกว่าให้เขาต้องมาเอ้ย คำนี้แปลว่าอะไรวะอย่างเงี้ยมัวมานั่งคิดตามอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับเขาเรียกอะไรก็ไม่ได้เนื้อหาสาระอะไรนะไม่ว่าคุณจะออกมาแบ่งปันความรู้ด้านวิชาการหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะใช้ภาษาที่มันสื่อสารเข้าใจง่ายๆฟังปุ๊บรู้ปั๊บฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บแล้วเขาจะรักเขาจะชอบคุณไงเพราะอะไรคะเพราะสิ่งที่คุณสอนคุณสื่อสารหรือคุณแบ่งปันเนาะเขาฟังปุ๊บเขาเข้าใจเลย แล้วเขาก็จะมาเข้ามาฟังคุณบ่อยๆแต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจคุณเขาไม่เขาเรียกที่คุณพูดเฮ้ยบางทีเฮ้ยงงๆคนนี้พูดยังไง <laughs> เขาก็จะไป เขาก็จะไปนะแต่เพราะฉะนั้นใช้ภาษาที่มันง่ายๆไม่ต้องอะไรมากนะคะเนาะเหมือนบอกที่บอกเนาะเอาแค่ง่ายๆเข้าใจง่ายๆแค่พื้นๆพอนะไม่ต้องไปสับสูงอะไรทั้งนั้นนะโอเคนี่คือ3เทคนิคที่ทิปเอามาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้สิ่งเหล่านี้มันจำเป็นและสำคัญเพราะวันนี้เราอยู่ในโลกออนไลน์ถูกไหมเราอยู่ในโลกออนไลน์นี่มันคือเขาเรียกอะไรมันคือปีกย่อยมันคือปีกย่อยที่เราต้องทำนะคะเมื่อเราทำบ่อยๆคุณจะเริ่มเขาเรียกอะไรคุณจะความรู้สึกคุณมันจะพาไปยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าน้ำเสียงหน้าตาของคุณมันจะออกมาเองโดยธรรมชาตินะคะแต่ต้องเกิดจากการว่าเราต้องทำบ่อยๆก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบางคนที่คุณไม่ได้เขินกล้องไม่ได้กลัวกล้องคุณมาปุ๊บคุณอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะสามารถพูดได้เลยเล่นมุกเล่นอะไรได้เลยก็อันนั้นก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคุณคือคนโชคดีแต่ถ้าใครที่แบบเพิ่งเริ่มเข้ามานะคะลองค่อยๆทำนะลองค่อยๆทำเติมสิ่งนี้สิ่งที่ทิปเอามา เอามาแบ่งปันลองเอาไปใส่ทีละนิดละนิดนะคะแล้วคุณจะรู้เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการไลฟ์สดมันก็ง่ายเนาะมันก็ไม่ได้ยากมันก็เหมือนการมาคุยกับเพื่อนจริงๆอย่างที่บอกนะแต่วันนี้เราอาจจะแบบเฮ้ยเขินนะเพิ่งเริ่มเข้ามาทำอย่างเงี้ยเอ้ยฉันไม่รู้จะพูดอะไรบางคนก็เอ๊ะเมื่อกี้ฉันกดจดสคริปต์ว่าอะไรเนาะฉันจะไปยังไงต่อดีอย่างเงี้ยบางคนเขาจะรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมนะแรกๆมันเป็นค่ะทิปก็เป็นแต่คุณจะแก้ให้อาการนี้หายได้ด้วยการต้องทำบ่อยๆนะคะ บอกเลยว่าออกมาทุกวัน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  ยังไงคุณก็หายนะทิปกล้าการันตีได้แล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมบางคนทำไมเขาไลฟ์สดเขาแบบใส่แบบ feeling ทั้งเต้นทั้งอะไรจัดเต็มทำไมเขาไม่อายเหรอเขาไม่เขินเหรอเมื่อคุณทำบ่อยๆ <laughs> ทิปบอกเลยค่ะ นะไอ้ความคิดแรกๆของคุณมันจะหายไปเองเลยแล้วคุณจะกลายเป็นเหมือนเขานะคุณจะกลายเป็นแบบนั้นเหมือนเขาเลยคุณจะเก่งคุณจะคล่องแต่ต้องเกิดจากการทำบ่อยๆก่อนนะทีๆซ้ำๆบ่อยๆก่อน ไลฟ์สดไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าวันนี้การออกมาไลฟ์สดการออกมาสร้างตัวตนมันจะทำให้เราสามารถเป็นคนหนึ่งที่มีพื้นที่อยู่บนโลกออนไลน์ได้เป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยจะสามารถแบบเขาเรียกอะไรอะทำให้คนน่ะรักเราชอบเราแล้วมานั่งอยู่ในใจของเราได้อย่างเงี้ย นะให้เราเนี่ยต้องพูดผิดสินะต้องบอกว่าให้เราไปนั่งอยู่ในใจเขาได้ <laughs> ใช่ไหมนะ นั่นแหละเมื่อนั้นแหละเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เราจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้แต่วันนี้เราต้องทำให้มากพอพิสูจน์ตัวเองให้มากพอพัฒนาตัวเองให้มากพอก่อนนะคะนะมันไม่ได้ยากนะคะลองเข้ามาทำดูเนาะลองเอาเทคนิคง่ายๆ3อย่างนี้ที่ทิพย์เอามาฝากลองไปทำกันดูนะคะนะโอเควันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะแล้วโอกาสหน้าจะกลับมาใหม่แล้วจะเอาเทคนิคดีๆนะเอามาฝากกันอีกเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ